ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่ที่บริเวณแยกคอกวัวนะครับ บนราชดำเนินกลางนะครับซึ่ง ซึ่งกลุ่ม mob fest ได้จัดการชุมนุมใน วันนี้นะครับที่ ที่บริเวณแห่งนี้นะครับโดยคุณทราย เจริญปุระก็ได้
ขอโทษนะครับ
เชิญคุณพี่คนแรกเลยครับ
ขอโทษนะครับ
เข้าไปหน่อย
ไม่ได้ครับพี่ต่อแถวครับ
ครับนี่ก็คุณทราย เจริญปุระนะครับ
อ่ากันออกหน่อยกันออกหน่อยทีละคน
แก้วนะครับ
หนึ่งสองสาม
ให้พี่หลงหันมาทางนี้ให้พี่หลงหันมาทางนี้หันมาทางนี้
การแจกดังกล่าวเป็นจำนวนมากนะฮะ ก็ต่อแถวค่อนข้างยาวเลยนะครับ
แจกต่อเนื่องเลยครับขนมแจกต่อเนื่องเลย
ก็มีการแจกขนมต่อเนื่องนะครับแจกทั้งขนม
อย่าให้ชาวบ้านเขารอนานขนมยกออกไปอย่าให้ชาวบ้านรอนาน
แจกป๊อปคอร์นนะครับแล้วก็แจก
ไปอย่าให้ชาวบ้านรอนาน
แจกชาไข่มุกนะครับ
ยกไปพี่ไปต่อแถวครับต่อแถว
อันนี้เป็นขนม ขนมอะไรครับพี่ขอโทษที
ต่อแถวเลยนะครับ
เป็นป๊อปคอร์นนะครับ เป็นป๊อปคอร์น นี่นะครับก็เป็นป๊อปคอร์นที่แจกในวันนี้นะครับ
ครับผมมาคุณพี่เร็วครับคุณพี่เร็วเร็ว
เยอะนะครับเลย ต้อง ใช้เวลานิดนึง
ใช่ใช่ถ่ายยัง
พี่ออกครับ
ออกจากกล้องเขาหน่อยครับ
ไม่มีแถวแล้วอ่ะ
เอาไหมเข้าคุยไหม พี่
ซ้ายเลยค่ะ
เอาไว้พี่เอาไว้เอาไว้
กล้องเขาโหลดช้า
ต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับ
ถ่ายให้
เด็กออกทางซ้าย
เออถ่ายดิถ่ายดิ
เออแล้วคนใหม่มาเลยค่ะ ครับใครอยากให้กำลังใจให้เลยค่ะ หลงยืนนานหน่อยนะ
แล้วเราเข้าเป็นกลุ่มนะให้เขาถ่าย
มามา ต่อไปเลยค่ะคนต่อไป
ได้ได้ได้คนต่อไป
ก็คนนี้ต่อเลยนะครับ
คนนี้ต่อคนนี้ต่อไปแล้วเข้าไปเอาถ่ายเลยมา
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
รถมาเลยเนี่ย เนี่ยวานวานพี่ก็เนี่ย
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เสร็จแล้ว
ปิดแมสไม่เห็นหน้า
ไปเลยค่ะ เชิญเลยพี่
ออกเลยครับออก
จะขอสดจะขอคุยกับพี่ชายสักแป๊บหนึ่งได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรล่ะ
แป๊บนึงขอเบรกแป๊บนึงนะคะ
ครับ
ขอส่งไปคุยค่ะ
ไป
สอง
นกไป
มาอยู่นี่
นกไปยืนด้านซ้าย นกไปยืนด้านซ้าย
น้องจะสัมภาษณ์กันเหรอวะ
ไปก่อนครับ
ไปต่อแถวได้เลยค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะไปต่อแถวก่อนค่ะเดี๋ยวมีคนถ่ายให้ค่ะ
กล้องด้านนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่คุย
วันนี้กี่แก้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงให้นักข่าวสัมภาษณ์แป๊บนึงครับ
เบียร์จัดระเบียบแถวนะ
จัดให้เข้าแถวก่อนนะคะ
เข้าแถวเดี๋ยวไหนไหนไหน
ไหนแถวอยู่ไหนแถวอยู่ไหน
เรียงแถวแล้วเรียงแถวเลยครับ ไม่ต้องยื่นเอามาดูครับเดี๋ยวได้ถ่ายครับ
หนึ่งแถวถ่ายรูปนะ
ถ้านั่งจะยิ่งช้าครับเข้าแถวเลยครับ
ดีมากดีมาก
ไม่ต้องถ่ายรูปกับแม่นา
ว่าวันนี้ก็เอามาค่อนข้างเยอะ
ใช่แล้วก็มันจะมีมันจะมีข้าวสตาฟ
ก็เร็วเลย
เข้าสตาฟด้วย
ตอนนี้แม่สัมภาษณ์ข่าวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะตุ๊กตากูไปไหนละ ร้อนไปถอดตุ๊กตา
ก่อนก่อน
แจกไปเยอะหรือยังแจกไปเยอะมากไหมครับ
อีกฉีกครับเลยนะ
จำนวนและความหลากหลาย มีมีอะไรที่ไม่จะแจกแรกแล้วสุดท้ายก็ให้แจกน่าจะเป็นกุ้ง
กุ้งเผาปลาหมึกเผามีอะไรเอานี่นี่มีรสมะพร้าวอ่อนด้วยนะเอามาผัดไม่รู้อยู่ไหนละ
แจกไปแล้วอยู่หน้าแม็ก
อยู่หน้าแม็กอยู่นู่น
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วด้วย อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเหมาเพิ่ม
แอนเจ็บเจ็บแอบวันนี้ในเฟซบุ๊กว่าอาจจะมี อันนี้คือแซวเล่น
ใครอยากมาแซะอะไรไม่รู้ โมโหโมโหแล้วก็จะเริ่มทำอะไรแปลกๆ
เมื่อคืนมีคนแจก ซาซิมิ
แล้วสุดยอดมากจะมีใครมาแซะ อะไรอีกไหม
แจกกาดด้วยนะ เมื่อคืนอ่ะ จะไป โอเคแล้วก็ให้พี่ชายแจกต่อแล้วก็ไม่รบกวนนะวันนี้รบกวนสั้นๆโอเคครับพี่ชาย
ครับผม
ครับขอบคุณมาก
เรียงแถวครับเข้าแถวครับอย่าแซงกันนะครับไปถ่ายรูปกับตายเข้าแถวเลยครับ
พอดีที่เราสัมภาษณ์สั้นๆเพราะว่าพี่ทรายมีคนรอถ่ายรูปเยอะมากนะครับแล้วพรุ่งนี้พี่ทรายก็จะไปที่จังหวัดระยองนะครับเพราะเนื่องจากว่าพรุ่งนี้ก็มีเวทีที่จังหวัดระยองอีกที่หนึ่งนะครับเป็นเวทีการชุมนุมของระยองนะฮะ กลุ่มราษฎร
โอเคต่อแถวเรียบร้อยค่ะ เปิดเปิดกล้องรอเลยนะคะ
นกฝากถือแป๊บเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูป
โอเค ถือให้
เออ
โอเค
ครับ เราก็อยู่ที่บริเวณแยกคอกวัวนะครับซึ่งกลุ่มคุณทรายและคุณบุ้งนะครับก็ได้แจกทั้ง ก็ได้แจกทั้งชานมไข่มุกนะครับแล้วก็ขนมต่างๆนะครับแถวนี่ต่อยาวมากเลยนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่แถวแจกนะครับเป็นแถวผู้ชายอ่า มีอ่าโอเค
แล้วก็มีแถวนี้ฝั่งนี้ เอา ฝั่งนี้ไปนี่ไง
ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศบริเวณนี้ก็สงบนิ่งไป ชั่วครู่หนึ่งนะครับ
ต้องเอ่ยนะ
คาดว่าน่าจะเป็นการถ่ายภาพของผู้ชุมนุมนะครับถึงได้มีการชูสามนิ้วนะครับ
ขอโทษนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นเวทีแรกของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
อ่ะเสร็จสิ้นกันไปในที่สุดนะคะคนที่เรากำลังลอยคอรอคอยมาตลอดหลายสิบนาทีนะคะก็มาถึงแล้วแล้วก็ไปแล้วนะคะอ่ะเรามา ทดสอบพลังกันดีกว่าเผด็จการจงพินาศ เผด็จการจงพินาศ มากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินก็เดี๋ยวไม่ก็เดี๋ยวพาเดินไปข้างในแล้วดูบรรยากาศ
บอกหน่อยบอกท่านผู้ชมหน่อย
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับซึ่งเป็น
ไหนขอเสียงขึ้นเหนือหน่อยจ้า เอ อ่ะคนอีสานคนอีสานอยู่ใส่จ้า ไม่ใช่คนนะแต่เป็นคน อ่ะคุณนะหลายภาคเลยนะคะส่วนใหญ่ก็มาจากทุกภาคของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะวันนี้ที่ mob fest อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะวันนี้นะคะเรามีสองเวทีใหญ่ด้วยกันนะคะก็คือเวทีตรงนี้นะคะกับเวทีอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งตรงกันข้ามนั่นเองถ้าเอ่อเนื้อหาที่จะพูดเนื้อหาที่จะแกนนำที่จะขึ้นมาปราศัยเนี่ยก็จะแตกต่างมีหลากหลายกันไปนะคะก็สามารถฟังตรงนี้และอีกครึ่งงานไปฟังเวทีนู้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราขอ spoil หน่อยดีกว่าว่าวันนี้มีเนื้อหาอะไรบ้างที่แกนนำนะคะจะขึ้นมาปราศัยค่ะมีเรื่อง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เออนับว่าเป็นเรื่องที่ซุกกันอยู่ใต้พรมมานานเลยทีเดียวแล้วก็เป็นเรื่องที่ สามชายแดนภาคใต้เนี่ยโดนสาดสีเทสีนะคะแล้วจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะนอกจากประเด็นเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะยังมี how to ปฏิรูปสถาบัน อ่า นะคะนอกจากเนื้อหาเรื่องการปฏิรูปสถาบันแล้วนะคะเรายังมีเรื่อง สุราปลดแอก นะคะในฐานะคอเหล้าดิฉันก็ตั้งใจมาฟังเรื่องนี้เลยทีเดียวนะคะเพราะดิฉันไม่อยากทานเบียร์ของนายทุนแล้วนะคะรสชาติเหมือนน้ำล้างเท้านะคะเออถูกหรือเปล่า เออนะคะวันนี้นะคะเราก็มารับฟังเนื้อหาดีๆเนื้อหาที่มีสาระนะคะแล้วก็เลิกสนับสนุนนายทุนนะคะมาสนับสนุนผู้ค้ารายย่อยเพิ่มการแข่งขันทางเศรษฐกิจเลยทีเดียวนะคะแต่วันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวค่ะดิฉันกำลังรอคู่หู
บอกเสียงไม่เข้า
เหรอ
อยู่นะตอนนี้คู่หูของดิฉันนะคะตอนนี้อยู่ตรงเวทีตรงที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะแต่งตัวมาชุดธีมเดียวกันเลยจะแซ่บแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอ
แล้วเสียบใหม่
อ่ะ สำหรับใครที่เพิ่งมานะคะสำหรับใครที่เพิ่งมา
โอเคครับ
สามารถจับจองที่นั่งได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเวทีตรงนี้นะคะหรือจะเป็นเวทีฝั่งตรงกันข้ามนะคะบอกได้เลยว่าเนื้อหาสาระเนี่ยแน่นแน่นอนและนอกจากเนื้อหาสาระมากมายที่จะมาเปิดหูเปิดตา
เสียงเข้าหรือยัง
educate คนแล้วเนี่ย วันนี้ยังมี
โอเค เมื่อสักครู่ขออภัยนะครับเนื่องจากว่าเรื่องเสียงมีปัญหานิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราเดินค่อนข้างไกล
วงดนตรี ยังมีวง ชื่อดังนะคะ
โอเคเสียงมาแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ว่าจะเป็นแอมมี่เดอะบอททอมบลู
ฮะ เดี๋ยวเราไปด้วย ไม่เป็นไร
คันปากมากตอนนี้คันปากฉันคันปากอยากจะ spoil แต่ดิฉันขออุบไว้ก่อน
พี่ป๊อป
อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้เราก็ยังคงปักหลักอยู่ที่บริเวณของ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
อยู่กันไปยาวไปยาวไป
โดยมีทั้งหมดสองเวทีนะครับในเวทีการชุมนุมวันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นปราศัยสลับดนตรีส่วนด้านสะพานผ่านฟ้าก็จะเป็นเวทีดนตรีสลับปราศัยนะครับทั้งสองแบบ
อาไหนขอเสียงนักเรียนหน่อยค่ะ อนาคตของชาตินะคะและเป็นอนาคตของเราทุกคนเลยทีเดียว
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับของ ของที่ชุมนุมนะครับอันนี้ก็เป็น หน่วย ซี ไอ เอ นะครับของกลุ่มผู้ชุมนุมนั่นก็คือ ร้านลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับร้านปังเวอร์นะครับซึ่งขายขนมปังนะครับ
นอกจากนั้นในขอเสียงกลุ่มของนักเรียนหน่อยค่ะ
อันนี้ก็เป็นคุณหมอทศพรนะครับซึ่งวันนี้ก็มาร่วม ใน เวทีนี้ด้วยนะครับ เป็นรูปคุณณัฐ โอเค อ่า โอเคแป๊บหนึ่ง เราเจอ บุคคลอีกท่านหนึ่งนะครับคือคุณพี่สุกัญญามิเกลนะครับ ครับ พี่ทรายนะครับแล้วก็นี่ก็คุยกับพี่มิเกลนะครับจากข่าวสดครับพี่
ทำไมสูงขนาดนี้
ครับพี่ วันนี้
พี่พอลีนครับ
อ๋อโอเคมากับพี่พอลีน สวัสดีครับก็เดี๋ยวคุยสั้นๆ เพิ่งมากันใช่ไหมครับพี่
เพิ่งมาถึงอ่ะ
ครับวันนี้บรรยากาศ mob fest เป็นไงบ้างครับ รู้สึกสนุกสนาน
สนุกสนานดีค่ะก็คึกคืนดีแล้วก็ที่สำคัญเป็นวันนี้เป็นการแสดงออก
ครับ
ในเรื่องศิลปะเรื่องอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็ คนรักประชาธิปไตยก็รู้สึกว่า เป็นเป็นคนน่ารักทุกคนเลย
ครับ
ค่ะ
เราพอจะเรียกได้เต็มๆได้ไหมครับว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์
ถูกต้องเป็นจริงๆการแสดงอำนาจมันไม่จำเป็นต้องใช้ไม่ไม่ต้องใช้พระเดชก็ได้
ครับ
เราใช้ความสนุกสนานร่าเริงในการแสดงออกก็ได้
ครับ
นะครับ
โอเค เดี๋ยว พาเดินเรื่อยๆก่อนครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ยินดีครับ
ค่ะยินดีครับ
พี่
ตอนนี้ตอนนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์ประชาธิปไตยไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ พี่มิเกลครับ
เอาครับ
วันนี้ มาม็อบแบบซอฟต์พาวเวอร์เป็นไงบ้างครับพี่
น่ารักดีออกเป็น festival จริงๆ
ครับ
เขาจะมีการละเล่นใช่ไหม
วันนี้พี่มิเกลจะร้องเพลงไหมครับ
เห็นน้องบอกว่าให้มาลองเปล่งเสียงดูหน่อย <laughs> แต่ก็ยังไม่รู้ฮะอันนู้นครับ
ที่เวทีไหนพี่ อ๋อกี่โมงครับคร่าวๆ
เขาบอกเขาตามแล้วครับแต่ว่าบอกว่าเราก็จะฝ่าไป
โอเคนั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะพาไปชมพี่มิเกลบนเวทีนะครับเดี๋ยวเราพาเดินชมบรรยากาศแล้วเราขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากเลยครับพี่โอเค อีก ทีหนึ่งนะครับซึ่งเป็น นะครับน่าจะเป็นรูปแบบของการปราศัยนะครับ ไม่ก็เดี๋ยวเราตัดแล้วเราก็พาไปดูรอบว่าผมจะเข้าไป โอเค ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับในช่วงแรกนะครับ ของ mob fest นะครับซึ่งบรรยากาศทางผู้จัดก็ระบุว่าเป็นบรรยากาศที่คล้ายๆงาน festival นะครับมีทั้งหมดสองเวทีคือเวทีด้านหลังเราบริเวณแยกคอกวัวและเวทีบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขอพักสักครู่นะครับก่อนที่จะกลับมาถ่ายทอดสดให้รับชมอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราขอพักสักครู่เดียวครับแล้วเราก็จะกลับมา ไลฟ์ให้รับชมใหม่อีกครั้งหนึ่ง พักสักครู่เดียวครับ